แล้วก็วันนี้เนี่ยเราอยากจะฝากกับท่านผู้ชมนะครับว่าโกโก้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับแล้ววันนี้เราจะมาผ่าดูว่าในตัวของโกโก้หรือผลผลิตของโกโก้เนี่ยนำไปทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้ทุกท่านหรือท่านผู้ชมเนี่ยได้มีความมั่นใจว่าถ้าเกิดปลูกโกโก้แล้วอนาคตดีจริงๆครับเราจะมาพบกับผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโกโก้ครับวันนี้เป็นใครไปไม่ได้ครับมาพบกับคุณเกริกชัยไปพบกันเลยครับสวัสดีครับคุณเกริกชัยครับ
สวัสดีครับอาจารย์เอกครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับทุกผู้ชมทุกท่านครับ
ก็วันนี้ เราอยากจะมาเจาะ นะเพราะว่าสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปลูกนะ
ครับ
เราไปมา2ตอนแล้วตอนนั้นนะที่เราไปที่กาญจนบุรีที่จริงแล้วมีปลูก
ครับผม ครับ
ในจังหวัดไหนบ้างตอนนี้
อ๋อตอนนี้มีปลูกทั้ง4ภาคเลยครับตอนนี้นะฮะ
เหรอฮะ
ในส่วนของสมาชิกของโครงการเรานะฮะ
ครับ
เรากระจายในการปลูกไปทั้ง4ภาคเลยตอนนี้นะฮะครับอีสานเราก็มี
สี่ภาคเลยนะ โอ้โห
ภาคเหนือเราก็มีนะฮะตอนนี้
ครับ
ครับแล้วก็ที่จะขึ้นไป ภาคเหนือวันที่4นะฮะก็จะพบกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเรื่องของการปลูกโกโก้
ครับ อ๋อก็คือมีทีมงาน อยู่
มีทีมงานอยู่ที่โน่นครับ
เอางี้ดีกว่านี่ครับนี่ลูกโกโก้ที่เรานำมานะ
ใช่ครับผม
มาให้ท่านผู้ชมดูแล้วผมอยากจะวันนี้อยากจะมาคุยกับท่าน
ครับ
กับคุณเกริก
ครับ
นะฮะว่าในลูกโกโก้เนี่ยมันสามารถไปทำอะไรได้บ้างเริ่มต้นเลยนะฮะนี่คือลูกโกโก้นะฮะ เราผ่ามาเลยครับเจาะมาปุ๊บเนี่ยครับมันจะมีเปลือกใช่ไหม
ครับผม
เนี่ยนะครับเปลือกของมัน นะนี่คือเปลือก
ครับ
นะครับในส่วนของเปลือกนี่มีประโยชน์ไหม
เริ่มจาก เปลือกเลยนะครับอาจารย์ครับเปลือกเนี่ยฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้นะครับ เขานำเปลือกตรงนี้นะฮะนอกจากว่าชาวสวนบางท่านยังไม่มีความรู้เรื่องของการนำไปแปรรูปอย่างอื่นนะฮะ
ครับ
ก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้เลยครับ
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักได้เลยครับเอาไปกองโดยใช้น้ำยา
อ๋อ
EM ของทาง พัฒนาที่ดินนะครับ
โอ้โหยัง
เข้าไป ทำกองแล้วก็ราดไปก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับมีโพแทสเซียมสูงมากเลยครับอาจารย์ครับครับ
เป็นปุ๋ยด้วย โอ้โห เลยฮะก็ไปใช้ลด
ครับ
ต้นของมันอีกที
แต่ที่คนที่มีความรู้เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะ เขาเล็งเห็นว่าตัวของเปลือกโกโก้ซึ่งมีลักษณะของ เปลือกแข็ง
ครับ
แล้วก็มีของ เชื้อเพลิงอยู่ด้วยนะครับพูดถึงพลังงานน่าจะเยอะพอสมควรก็เลยทดลอง
แสดงเอาไปทำอะไร
ไปทำถ่านอัดแท่งครับ
ทานอาแท่งด้วย
ครับอาจารย์
พลังงานดี
ตัวนี้เวลาเราทำเป็นถ่านอัดแท่งแล้วนะฮะ ก็สามารถที่จะเอาไปเป็นเชื้อเพลิงในบ้านได้นะฮะเพราะเปลวไฟของเขาจะเป็นสีฟ้านะครับ
ครับ
นะก้นหม้อนี่ก็จะไม่ค่อยดำ
เหรอก็คือควันก็ไม่เยอะ
นะครับ ควันไม่เยอะครับผมฮะ
นะ โอ้ดีมากเลยนะครับ
ครับนะเปลือกไปแล้วครับ
แล้วเปลือกเลยนะ เดี๋ยวมาดูนี่เนื้อ เขาบอกเนื้อนี่อร่อยแล้วเนี่ยนะอ้าว
มีรสหวานอมเปรี้ยวครับ
เอางี้ถ้าเกิดว่า ทานได้แล้วลองดูที่ว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างเอาไปแปรรูปอะไรได้บ้างดีกว่า
ครับ ครับ
นะฮะในส่วนของเนื้อมัน
ข้อตัวของจุดสำคัญของโกโก้นี่นะฮะนอกจากว่าจะเป็นเปลือกที่เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้ขั้นตอนแรกนะฮะ
ครับ
ตัวสำคัญก็คือเรื่องของเนื้อโกโก้นะครับ เนื้อโกโก้และก็เม็ดโกโก้นะครับผม
ฮะ ฮะ
เนื้อกับเม็ดเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงอาจารย์ทราบใช่ไหมฮะว่าเวลาเราจะไปแปรรูปขั้นแรกเนี่ย
ครับ
เราต้องทำการหมักก่อนนะฮะหมักทั้งเม็ดทั้งเนื้อนี่แหละครับ
มาก่อน โอ้
หมักเข้าไปเพราะ การที่จะทำให้โกโก้เนี่ยมีรส มีกลิ่น หอมคล้ายๆช็อกโกแลตเนี่ยมันจะต้องทำการหมัก
ครับ โอ้หมักก่อน
ครับไม่ต้องไปล้างอะไรนะอาจารย์นะควักเสร็จแล้วก็เอาไปหมักในถังหมักได้เลยนะ
ครับ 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 อ่ะงั้นก็แสดงว่าถ้าเกิดเอาไปทำอะไรช็อกโกแลตใช่ไหมต้องใช้ทั้งเนื้อของมันหรือว่าใช้เม็ด
ใช่ครับ การทำช็อกโกแลตเนี่ยนะฮะ มันต้องผ่านกระบวนการอีกขั้นหนึ่งก็คือทำการตาก
กระบวนการ ตาก
นะครับหลังจากที่เราหมักแล้วใช่ไหมฮะ
ฮะฮะ
ก็จะเอาไปตากให้เม็ดเนี่ย ให้มีความ
โอ้
เขาเรียกว่าแห้ง
แห้ง
นะฮะแห้ง แล้วก็เม็ดตรงนี้ฮะนำไปคั่วให้น้ำมันในเมล็ดโกโก้เราเรียกว่า cocoa bean นะฮะ
อืม
โกโก้ตากแห้งเราเรียก cocoa bean
ครับ
ครับนำ cocoa bean เนี่ยฮะ ไปทำการคั่วไฟอ่อนๆแล้วถ้าทำช็อกโกแลต
อืม
ก็สามารถที่จะ แกะกะลาของที่ เม็ดโกโก้ที่คั่วแล้วนะฮะ
โอ้
ทำการบดเลยครับท่านอาจารย์ครับ
โอ้กะลาใช้ตรงกะลามัน
ครับ
เอาไปทำอะไรได้บ้าง
ตัวของ cocoa bean ตัวนี้นะฮะ ไปแปรรูปได้อีกหลายอย่างเลย
เช่น
นะครับอย่างเช่น ทำเรื่องของอาหารก่อนนะครับ ทำอาหารก็คือเรื่องของช็อกโกแลตนะฮะ
โอ้ช็อกโกแลต
ซึ่งทั่วโลก
อืม
ครับทั่วโลกบริโภคกัน
แล้วช็อกโกแลตมีประโยชน์ด้วย
มีประโยชน์มากๆนะฮะ
ใช่ใช่นะฮะนี่ช็อกโกแลตแล้ว
เรื่องของครับทำอาหาร
อันนี้ก็คงเราไม่ต้องอธิบายแล้วเพราะหลายทุกคนเนี่ยรู้จักช็อกโกแลตกันอยู่แล้วแต่เอาไปทำอะไรได้อีก
ครับ ครับในเรื่องของ แปรรูปเป็นพวกของ cosmetic นะครับคือเครื่องสำอาง
cosmetic นะฮะ
นะแป้งพับแป้งตลับอะไรพวกนี้นะ
โอ้
หรือว่าจะเป็นพวกลิปมันนะฮะ
ครับ มีส่วนผสมโกโก้ด้วย
ครับสบู่นะฮะสบู่โกโก้ซึ่งมีคุณค่าทาง
นั่นไง
เรียกว่าบำรุงผิวได้ดีมากสมานผิวด้วยนะครับ
นี่เห็น นี่เห็นไหมบางทีท่านผู้ชมอาจจะใช้กันอยู่แต่ว่าไม่รู้มีส่วนผสมของโกโก้
ครับ ครับ
ผมก็เพิ่งรู้วันนี้นะเนี่ย
ครับก็ตอนนี้ก็คือเราเอาไปทำแยมนะครับเป็นแยมโกโก้ฮะ
แยมด้วย เหรอฮะ
ที่ราดไอติมนะฮะ
โอ้
แล้วไอศกรีมช็อกโกแลตก็เอามีส่วนผสมของโกโก้ด้วย
ครับ
ครับ
โอ้โหเพราะนั้นโกโก้นี่
หลากหลายครับ รายการผลิตเยอะมากครับอาจารย์ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับถ้าเกิดใครคิดจะปลูกโกโก้เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดไม่ธรรมดาเพราะส่วนใหญ่นี่ก็อย่างที่คุณเกิดเคยบอกว่า
ครับผม
จะต้องสั่งมาจากต่างประเทศเยอะแยะเลยนะครับเรามาช่วยกันปลูกแล้วก็เราก็มีผลผลิตมาแล้วไม่ต้องกลัวครับ
ฮะ ครับ
ครับการปลูกโกโก้เนี่ยคิดว่ามันมีประโยชน์อะไรมากกว่านี้อีกไหม
ครับ การปลูกโกโก้นะมีประโยชน์มากมายเลยครับ
ครับ
นอกจากว่าเป็นเกษตร นวัตกรรมใหม่นะครับที่ให้ผลผลิต
อืม
เป็นรายได้ต่อเดือนแล้วนะครับ
ครับ
การทำสวนโกโก้นะฮะ สมมุติว่าใคร นำโกโก้ไปปลูกในบริเวณที่สามารถที่จะจัดทำเป็น ศูนย์เรียนรู้หรือว่า
อืม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะฮะจะเป็นประโยชน์มากก็คือหนึ่งการปลูกโกโก้ได้อะไรฮะนอกจากว่า
ครับ
โกโก้เนี่ยเป็นพืชที่อายุยืนใช่ไหมครับอาจารย์
อืมอืม
แล้วสามารถที่จะทำร่มเงาให้กับพื้นดินเนี่ยได้ยาวนานเพราะฉะนั้นก็สามารถจะปรับเรื่องของอุณหภูมิของโลกได้ด้วยนะถ้าปลูกกันเต็ม
ครับ โอ้โห
ประเทศเลยถือว่าดี
และอย่างวันนั้นที่เราไปชมนะในสวนนะเขาบอกปลูกผสมผสานเลยในนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องปลูกโกโก้อย่างเดียวด้วย
ครับ ครับ
นะฮะ
ฮะถูกต้องครับ
ใช่
มีหลากหลายที่ คนที่จะปลูกโกโก้นะฮะโกโก้จะมีผลผลิตในระยะ3ปีกันแล้วกันฮะบอกงี้นะแต่ในระหว่าง3ปีนั้นนะฮะ
ครับ
จะมีเรื่องของพืชรองนะฮะที่ทางเราเนี่ย เข้าไปช่วยในเรื่องของสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรด้วย
ครับ
ในระหว่างที่รอโกโก้ครับอาจารย์ฮะ
โอ
ก็จะมีอีกหลายตัวเข้ามาคุยกันนะฮะ
้ ครับ งั้นก็เดี๋ยวฝากนะเบอร์ไว้
ครับผม
นะเบอร์ด้วยแล้วก็ใครอยากจะไปดูในเพจ
ได้ ครับ
เรามีเพจด้วยนะชื่อเพจ
เพจโกโก้เวสเทิร์นนะครับอาจารย์ฮะ
พิมพ์ไปปั๊บโกโก้เวสเทิร์นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลใส่ไว้ในนั้นเลย
ใช่ครับ
นะแม้กระทั่ง
จะขึ้นที่นั่นเลย
เรามีความคืบหน้ายังไงก็จะฝากไว้ที่นั่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณเกริกชัยครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์ยินดีครับผมสวัสดีครับ